องค์บากแล้วก็เคยเสนอไปแล้ว คราวนี้ก็เป็นภาพยนตร์หนังจีน
อะไรดัง
ฮีโร่ครับฮีโร่ วันนี้อมตะนิยายของจีนฮีโร่เพราะเรา ฮีโร่นี่เขาพระเอกฮะ ฮีโร่อันนี้ฮีโร่
ฮีโร่
เป็นอย่างไรไม่รอช้าเชิญได้เลยครับ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมครับวันนี้ดาราในสังกัดสามช่าบริลิงคนนี้มือใหม่ครับ acting อาจจะยังไม่ดี
มีดยังไม่ไปเลย ให้มีดไปก่อน ไม่รู้อะไปออกมาใหม่
ให้โอกาสเขาอีกครั้งครับมาดูกัน
เฮ้ย เดี๋ยวยังอยู่นี่ มันก็ต้องมีลีลาหน่อยสิ มาแล้ว
โอ้โหลีลาใช้ได้ครับ นั่นดูมาดเขาซะก่อน
โอ้เอา
โอ้โหแก้ตัวดอกนี้ใช้ได้ครับไม่เสียแรงที่สามช่าคุยไว้นักหนา
ไอ้นี่ หนึ่งศพผ่านไป เฮ้ย
มาดูนักแสดงหน้าใหม่รายที่2ครับคนนี้อันนี้ไม่ใช่สังกัดสามช่านะครับแต่เป็นนักเรียนที่มาชมรายการครับ
ลักษณะเจ็บปะเนี่ยชนนั่นมา เดี๋ยวต้องดูอีกตัวนี้ว่าดีไหม
คนที่3ครับคราวนี้เป็นนักเรียนอีกเช่นกันแต่ว่าจะแสดงได้ดีเหมือน2คนแรกหรือไม่ต้องดูครับ โอ้โหดู acting ครับลีลาใช้ได้บทบาทเหลือกินจริงๆขนาดคุณโหน่งยังทึ่งครับ แม่แววอย่างนี้ได้เซ็นสัญญากับสามช่าแน่นอน
เยี่ยมเลยเยี่ยมไปไปเก็บศพตัวเองได้แล้ว แล้ววันนี้ทำไมวังหลวงมันเงียบซะเหลือเกินองครักษ์ เสียงอะไร เฮ้ย ตื่น ตื่น ตื่น
ใครล็อกบนพระชนท่าน
เอาใหม่เที่ยวดิ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว คนกำลังหลับเป็นใครอ่ะ
เอาห้องเต้
ทำไมไม่อยู่บัลลังก์อ่ะ
อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอ
ไป
ครับ แล้วรู้ไหมกำลังคุยกับใครอยู่เนี่ย
ใครอ่ะ
ห้องเต้
ฮ่องเต้
อยากหัวขาดเลย
นี่ใครนี่ใคร
เดี๋ยว ดูที่คิ้วอะ
แล้วสนมไปไหนอ่ะ
นางสนมอยู่ข้างในครับ
เรียกออกมา
ครับ
เร็ว
ครับเอ๊ไหนบอกไม่ดุตอนซื้อมา
เรียกออกมา
มูลี่มูลี่
เจ้าค่ะ พ่อมาขอเลขท้าย2 ตัว ที่แล้วให้ไปมังเฉียกกูขอ2 ตัวแม่ง
โอ้ยบ้า ห้องเต้ไปศาลเจ้าพ่อไซ มาซะเป็นสีเลย
ว่ามีเรื่องร้องทุกข์ก็ห้องเต้
ข้าบอกแล้วไงเวลาข้าอยู่ ทำไมเจ้าไม่มารับใช้ข้า
ว่าน้องหลับ
ถ้าทำอย่างนี้ข้าจะฆ่าเจ้าจำไว้
ปัญญาอ่อนอีกแล้ว
มันมีอะไรในใจไหม
ไม่มี
มันมีอะไรในใจไหม
ท่านกงกงขอเข้าเฝ้า
เก็บเก้าอี้
ต้องส่งมา
ไปได้
มาเล่นแค่นี้เหรอ
เฮ้ย มึงไม่ให้กูพูดอะไรเลยเหรอ
ช่วงนี้ไม่ต้องเล่นอะไรมากดังอยู่แล้วนี่องค์บากอะ
เรียกข้าเข้าเฝ้าวันนี้ ท่านฉินซีมีอะไรข้ารับใช้รับสั่งมาได้เลย
นี่เจ้ายังไม่รู้นี่จะเดินอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยเขาเล่นเขาต้องมี acting หน้าเขาต้อง
อ๋อต้องมุกไปเรื่อยๆ
มีมุกไปเรื่อยถึงว่ามึงถึงไม่มีหนังเล่น สนม
ไป
ฮะ
ไม่ต้องมายุ่งกับข้า
เจ้าก็รู้ว่ากฎมนเทียนบานห้ามเข้าใกล้ท่านฉินซีฮ่องเต้เกิน19ทำไมเจ้าไม่เคารพกฎฮะ
ก็ข้าจะนวดอ่ะข้าเป็นนางสนมข้ารับเงินเดือนข้าก็ต้องนวดสิ
ปล่อยข้า
ถอยออกไป ทำไมเจ้าดื้อด้านอย่างนี้
มันเป็นหน้าที่ของข้าข้าไม่ดื้อด้านได้ยังไง
ฮะ เอา นวด
ชั่วโมง120กี่ชั่วโมงพี่
ฝ่าเท้านะ น้องที่นี่แขกเยอะไหม
ก็พออยู่ได้ค่ะ พี่ต่อคิวเลยค่ะหมอหมดแล้วเหลือหนูคนเดียว ปืดไหมพี่ปืดไหม
อะไรนะ
ปืดไหม พอ
อะไรนะ
กดตรงเนี้ยปืดไหม
ไม่ปืดธรรมดาหมอให้กึดเลย
เฮ้ยไม่ได้มานวด
เอาละเจ้าถอยออกห่างๆท่านฉินซีฮ่องเต้ เราจะปรึกษางานการบ้านการเมือง ท่านฉินซี
จินซีจินฟรี
เดี๋ยวเฮ้ย มันเหมือนดัดขากบยังไงไม่รู้อ่ะ มีคนคนหนึ่งคือจอมยุทธไร้นาม
จอมยุทธไร้นาม
คนที่มารอบฆ่ารอบสังหารท่านฉินซีน่ะตอนนี้จอมยุทธไร้นามผู้นี้ได้ฆ่ามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไร
นี่อีกนานไหมข้าจะได้พบจอมยุทธเนี่ย
อีกนานไหม
ขอเชิญท่านจอมยุทธไร้นามเข้าเฝ้าท่านฉินซีเดี๋ยวนี้เลย
นี่มันคิดว่ามันเล่นปลาบูทองแล้วเนี่ย นี่หรือโฉมหน้าจอมยุทธ
ใช่แล้ว ข้าเองจอมยุทธสวัย
ข้าไม่นึกเลย ว่าหน้าตาอ่อนๆอย่างเจ้าจะปราบศัตรูได้ถึง3 คนทีเดียว
ก็ข้าพเจ้าไม่ได้เอาหน้าไปปราบเขานี่ ทุกสิ่งทุกอย่างกระหม่อมทำไปด้วยความจงรักภักดีต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ
ดีมากท่านจอมยุทธ ข้าจะให้รางวัลเจ้า
เสมือนหนึ่งว่าใครเอาขยะเปียกขว้างหน้าข้า
คนอย่างเจ้า ไม่สมควรที่จะมาเป็นทหารของข้า
แต่ข้าพเจ้าทำด้วยใจรักและจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
ข้าดีใจกับเจ้า ที่เจ้าจงรักภักดีต่อข้า ข้าให้รางวัล
พระองค์พระยะค่ะ
และคนที่ข้าจะลืมไม่ได้แล้วก็
คราวหน้าคราวหลังจะให้รางวัลบอกล่วงหน้าก่อน ก็ผมคิดว่าวันนี้รางวัลเพียงพอแล้วล่ะ
ความดีความชอบของเจ้ายังไม่ได้ครึ่งเสมือนหนึ่งกงกง กงกง
ขอบพระทัยขอบพระทัยชิ้นสิ
อะไรนะ
ยัง
ไม่ต้องอ่ะ
ข้าจะให้รางวัล
ไม่เอา
คนที่คิดปลงพระชนพระองค์อ่ะ มีอยู่3 คน
ใคร
กระหม่อมได้ตัดหัวมาประจานหน้าเมืองแล้ว ตอนนี้หัวมัน อยู่ตรงนี้เป็นหลักฐาน เอาหัวมาดูนะ
ถ้าพูดอย่างเดียวข้าไม่ได้เห็นภาพหรอกข้าไม่เชื่อหรอก
และนี่คือหัวของไอ้ศัตรูที่คิดปลงพระชนพระองค์
หัวมันอยู่ไหน
นี่แหละหัวมัน
ไอ้เลว นี่เจ้าหลอกข้าไง
ทำไมนี่หัวมันไง
หัวมันไหนล่ะนี่หัวหมู
เดี๋ยวก่อน มึงเอาแว่นออกเลยมึงรู้เลยว่าเป็นอะไรเลย มันแตกต่างตรงที่เอาแว่นหรือไม่เอาแว่นออกมันแตกต่างตรงไหน
ไม่เราก็ improvise ไป
อะไรนะ
improvise
อ้าวงั้นก็วางไว้ที่เก่ามันจะได้ continue อ้าว
เดี๋ยวไว้ที่เก่าเอาไว้จุด mark มัน
ไม่ได้ถ้าว่างี้ต้อง standby ไว้ตรงนี้ก่อน
ดีมันจะได้
มันอยู่ที่เก่ามันอย่าเพิ่ง cancel สิ
เอาละมันจะได้เซเว่นอีเลฟเว่น
ไปซื้ออะไรเรา
แทนที่มันจะเล่นได้อีกเยอะแยะมึงมาเอาอย่างนี้จะเล่นอะไรต่อตอนนี้
เอามึงเอามินิมาร์ท
มันยังต่อมินิมาร์ทอีก
เฮ้ย ท่านพ่อ นี่ ท่านพ่อข้า
อะไรอ่ะ
สองขีดเนี่ย
จอมยุทธ
เป็นไปไม่ได้หรอก
ท่านฆ่าพ่อข้า
ไม่จริง กระหม่อมทำด้วยหน้าที่
ท่านตัดหัวพ่อข้า
พระองค์เข้าใจผิดแล้วพระองค์ท่านไอ้นี่มันเป็นหัวของศัตรู
สองขีดสองขีดเอาใส่
อ๋อโทษนะครับผม
ท่านพ่อ
ไม่ เอาลิ้นนะ
นี่ท่านทำอะไรเนี่ย
รับประทาน โอ้โห
นี่กงกงกิน
ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องเน้น
ฮ่องเต้ กระหม่อมพอทราบแล้ว หัวเนี่ย เป็นหัวของท่านพ่อฮ่องเต้จริง แต่หัวที่กระหม่อมตัดมา ไม่ใช่หัวนี้แสดงว่าเกลือเป็นหนอนมีการเปลี่ยนหัวพระเจ้าค่ะ แหม ขนาดตกใจมึงยังเข้าปากอีกนะ
ในที่สุดข้าก็รู้ กงกงเป็นหนอนบ่อนไส้
ในเมื่อเอ็งรู้ก็ดีแล้ว
ฆ่ามาเลยท่านจอมยุทธ
ผ่าไปเลยกงกง
เฮ้ย
นี่อาวุธเจ้าร้ายแรงขนาดนี้ใช่เหรอ
ไม่ใช่ หมูค้างคืนท้องใส่ท้องเสียให้
เอาเฮ้ย
โอ้ยกงโอ้ยกงกง
อง สำหรับไอ้นั่นอ่ะอย่าห่วงแล้วว่าของค้างคืนอ่ะ ขนาดค้างเป็นปีมันก็กินอร่อย
เจ้าเป็นตัวบงการใช่ไหม
อย่าปักปั๊มกระหม่อมพระองค์
องครักษ์ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ไม่มีใครแล้วฮ่องเต้ ในเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว มันก็สายไปซะแล้วฮ่องเต้เอ้ยมอบบัลลังก์ซะไม่งั้นตายเฮ้ย นึกไม่ถึงเลยว่าเอ็ง หมาลอบกัด เฮ้ย โอ้ยขนาดอย่างนี้มึงยังฟันกูอีกเหรอ ไอ้ใจดำ
อย่าอยู่เลยมึง
เมื่อถึงขั้นนี้แล้วบัลลังก์นี้ต้องเป็นของข้าให้ได้ เฮ้ยพวกเรา
เฮ้ย
ล้อมกรอบตีแมวเว้ย ลุย ได้
บอกข้างล่างมันปิดพัดลมก่อนเถอะ
ฮ่องเต้
จัดการฆ่าฮ่องเต้ซะ
คราวนี้เจ้ามีทางรอดแน่ไป เฮ้ย
บอกแล้วตะปูให้ตอกลงมิด
โชว์เลย
เตรียมตัวตายได้ แน่นนะ ไม่ใช่วืบไปป๊อก
ไม่มีป๊อกมีตุ๊บ
เตรียมตัวตายได้ อะไร เดี๋ยว โอ้ยไอ้นี่วิ่งตามกูมันเป็นไรจับแจเลยเดี๋ยวก่อน เรื่องอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
อ้าว เฮ้ย
โอ้ย
มันอะไรกันเนี่ย
อีนี่ก็ขยันจี้จัง จี้ทั้งวัน
เจ้ารู้
คุณผู้ชมครับตอนจบของละครคืนนี้ Gang 3 Cha ต้องถูกจับมัดครับแล้วใครเข้าไปคารวะคุณส้มก่อนก็จะรอดตาย เมื่อถูกมัดติดกันขนาดนั้นพอวิ่งไปแย่งกันคารวะก็ต้องหกล้มหกลุกเป็นธรรมดา
ปฏิวัติ
อะไรนะ
แต่พอถึงเวลาเอาจริงครับคุณผู้ชมสามช่าเกิดการระแวงขึ้นมาครับ
ไม่อยากตายมาคารวะค่ะ
คารวะทำไม
เฮ้ยข้าไม่เกี่ยว
ไม่รู้เรื่อง
อะไรเฮ้ยอะไรอะไรมึงอะ
คุณส้มเริ่มแล้วครับอย่างนี้เข้าทางระแวงอย่างนี้สนุกแน่
โยนมาแล้วถึงแข้งขาหักเลยน่ะ
แม่เห็นคุณเท่งกลัวอย่างนี้เข้าทางคุณส้มครับนั่นโยนไปไม่มีอะไรแท้ๆครับ
ไม่มี
ก็เห็นอยู่ว่าไม่มีครับคุณเท่งร้องครับคุณหม่ำเลยกระจายเป็นคนแรกแม่ตอนนี้สามช่ากลายเป็นคนขี้ระแวงไปแล้วครับ
หอมปากหอมคอเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแข่งขันวันนี้คุณจามาถึงที่เลยเดี๋ยวจะมีการแข่งขันกันอีกเยอะแยะมาก